स महा समय सूथ एवं में सुूता एक समयं भकवा सकके सुविहारति का पिरावथु समिंग महावने महातापी को संखेना सतििं बजामतते ही पकु सते ही सभे ही वारहनते ही की ท่าสหิจารกัตาตุหิเทวตาเยกุเยนสันนิปติตาหุนเตพระควันตังทัศนายภิกขุสังขันจ่าทัพอจตุนังสุทาวาสกายีการังเทวานังเอตตาโอเสอายังโคภควาสเกสุวิหารติกับิราวัตุสมิงมหาวนิมหตาภิกขุสังเขนัสสติกัจจาเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจารุกาลธาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาอุนเตภะภวันตันทัศนายภิกขุสรั่งพันจายานุณะไมยามปิเยนะภะควาเตนุปสรั่งเมยามะ อุปสรงคมิตวาพระกวโตสั้นติเกปะเตกาพาธาภาไสยามาติอัตถุตตาเทวตาไสยธาปีนามัตพระระวาปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังปัสซารายะปัสซาริตังวาภาหังสัมมินชัยยะเอวามีวสุธาวาเซสุเทเวสุอันตรหิตาพระกวโตัปุรโตปบาตุระหังสุอัตพตตาเทวตาพระภวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังนะหังโสเอกันตังทิตาโพเอกาเทวตาพระกวโตสั้นิเกมังคาทั้งละาเซ มหสัมโยปวานาสงเทวกายาสมาคตาอาคตธมหายมังคมาสมยังภกิตาเยวาอปาราทิจสรัางคันเตะทะพุปราเทวตาพระคุโตสนิเกมังคาทั้งอภาเซตตาตราภิกขวสมาตาทั้งสุจิตังอัตโนชชกามักงสุสาาธิวาเนตานิฆเหตวาอินทริยานิลขันติปันธิตาเต อาทโครปราเทวตาพระวโตสนญิกเกมังพาทั้งอภาสีเฉตวาคีหลังเฉตวาปรีคังอินทักคีลังอุปหจามนเนชา เตจารันติสุธาวิมาราจักภูมตาสุทันตาสุสูนาคาเิอะตะขวอปารเทวตาพระวโตสันิเกยมคาทั้งอภาเสยเยเกจีพูดทางสารนังคาตาเสนเตคมิสันเตอปายาภูมิปะหายมานุสั่งเทหังเทวกายังปริภูเรสันติเตอตะขวพระกบวาภิกขุอมันเตศเยภูยนาภิกขเวทัศสุโรกาถาตุสุเทวตาสันิปฏิตาหุ่นเตอถ้าคาตังคัสนายาภิกขุสั่งคันใจเยปิเตภิกขเวให้สุอติธรรมทานังอระทันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกัันตานางเอตตาปรมายวเทวตาสันนิปติตาเฮสุมสยามธาปีไม่หังเอตารหิเยปิเตปิขเวภวิสันติอนาคาตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระกัันตานางเอตตาปรมายวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยามธาปีไม่หังเอตารหิอาจิคิสซามีปิขเวเทวกายานางนามานิเกติยิสซามีปิขเวเทวกายานางนามานิเทศิสซามี ภิกขเวเทวกายายังภิกขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาถสารุกังมานสิกโรตถาภัสสิสัมีเตเอวัมพันเตติโคเตภิกขุพระวัตโตปัจจโซสุงพระกบายตถาภวจะสิโลกามโนกาสามมยถาภูมาตถาสิตายสิตาคิริคขภะลังปะหิตาตาสมาหิตาปุทูสีห้าวันรีนาโลมาห้องซาปิสัมพุโนโอธาตมนาเาสุทาวิปัสสนาภาณาวิลา ယောဝန္တစတေယတဝဝနေကာပြဒဝထဝေတတောမန္တိရသဌာသဝကေသံသနေရတေ เทวกายาภิกันตาเตวิชฌานาถภิกขโวเตจาอัตตปมคโรสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุรหูยานังอมนัสสานัสสะสนังอัพยากิยสัทธมัถทังสังหัสสังอัตตสัตตเร็งสตังเอกสหัสสานังอมนุสสานมัถทะสุมอัพยากานตมัถทะคุมทิสาสัพภาพุทธาอหุงตันจะสัพพังอภิญญาเยวะวะกิโตวานัสสะคุมาตตโอนัตติยสัทธาสาวเกสาสนิระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชฌานาถภิกขโว เยวหังกิตยิสัมิีขร้หิอ็นุปภัสโซสัตตสหัสาวยาขาพุมากาปิราวัตาวาอิทิมโตสุติมโตวันนาวันโตยัส,สิโนโมทัม,ามานาภิกขามุงพิคู่นางสมิติงวะนังสัตสาหัสะให้มาวตาอยากฆนานาตาวานันนิโนอิทิมโตสุติมันโต,ว,นตว,นวันวนวันโตยัสสิน โมทัมนาภิกามุงพิก่นังสมิทิงวะนางซาตาคิราติสหัสายะฆานานตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมทัมนาภิกามุงพิกุนังสมิทิงวะนางอิเจเตโซระสัสหัสายะฆานานตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสิโนโมทัมนาภิกามุงพิก่นังสมิทิงวะนาง เมสามิตาบัญญัติสตายะขานานาตวันนิโหนีที่มันโตสุติมันโตวันนวันโตเอาศิโนโมทธามานาพิกามุปิภูนางสมิติงวะนังกุมพิโรราชาไกโกเวปุลสันนิเวสนางปุโยนังสัตสหัสสังยะขานังปฏิยรูปัสสติกุมพิโรราชาไกโกโซปัสข้าสมิติงวะนังปุริมันจะพิสัรราชาทัตตะระโทปัสสาสติอันทพานาธิปตินมหาราชายาสัสีโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทามัน อินทนามามหะพลายที่มันโตชุติมันโตว,วันวนวันโตสสินุโม,มทมานาภิกามุงพิงผู้นำสมิเตงว่านางทักขีนาจาริสร้างราชาวิรลุลโมตัสตสาสตีมุมพันธานังาที่ปฏิมาหราชายาสัสสิโสบุตตปิตัตสสะาโวินทนามามหะลา ที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโติสัสนุโมธรมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่นังปัจฉิมัจจริสังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานางอาทิปติมหาราชายสัสสิโซุตตาปิตัสสะผ้าโวินธนามามหาภลายที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโติสัสนุโมธรมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่นังปุตตะรังจัติสังราชากุเวโรตัปัสสะสติยาคานางอาทิปติมหาราชายสัสสิโซุตตาปิตัสสะผ้าโวินธนามามหาภลายที่มันโตชุติมันโตวันน้มันโติสัสนุโมธรมานาภิกามุง กคู่นางสมิเทงว่านางปุริมาทีสร้างทศตารททศกิณในนัวิรุหะโคปชิมีนัวิรุปะโคปุเวโรตรังทิสั่งจตารโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิชาทศาลัมานาทั้งสุวะในกาเวราวัตเวเตสั่งมายาวิโนทัสสะอภูวันชะนิกาสะทามายากรเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภุโตสหจรทั้งโนกามสเโทุจัดกินุขันทุนิขันทุจะบรราโทอบมันโยจเทวสุโตจามาตริติตาเซโนจคันทัพโพนโรราชทัโนสัพโว อาคูปันจัสิโคตเจวะติมเพรโรสุริยวัชสาเอเทตันเยจราชานุคันทัปปะสหราชุเพโมทามานาพิกามงพิโุนังสมิติงวะนางคาคูนาพัสนาภาเวสศราราสหัตจักกากัมพาราสัตระอาคูปายาสหยาติพยาหุนาทตาเราท่าจะอาคูนาพายัสสิโนเอราวนโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวะนังเยนาคาลาเชสังซารันเตทิพาทิชาปักขีวิสุทธาจะคู่เวหายาซาเตวนามาชาปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง พยันตธาณะคตาชานมาสีสุปนนตัวเข้มมากมากาสีพุทโธสั้นหาหิววจาหิวปัตภวหยังตานาคาสุปนนาสนนามกังสุพุตังชิตาวิระหะเทนะสมุททางสุราสิตาปัตโรวาสวาเสติที่มันตยสัสินุการะกัญชามหาภิสมะสุราธนเวัสสาเวปจิตติสุจิตติจักะห้าราโทนมุจีสหัสตันจักริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนางราหุปัตธามุปาหะมุงสมโยธานิพัันเตปิโกนาง sao mấy tiền quá nặng အဘောဇာເທဝပါဌဝိစာတေသောဝယောတထာဘုံဝ రుణ ာဝနုနာເທဝသောမောတယက္ခဆာသဟာမေတာကရုဏာကာယိကာအဘောເທဝယဿသိနောထစေတထသတ္ထကာယာသဖေနနတဝန္နိနောဣတိမန္တောသုတိကံတောဝန္နဝန္တဝဿသိနောဘုထမနာပိကာမုံဘိကုဏံသမိတေငဝန္နဝေနထောဇာເທဝသဟာနိစ္စာသမတ်တုဝေမာဇနသုပိသာເທဝတန္တမတုပုရကိတာနေရယသုပိသာເທဝသုရိယမကုပုရကိတာနကတနိပုရကိတောအကုမန္တဝလာဟက นางวสวรเสตโทสะโคปาคาปุริทัตโตทัสเสตเถระสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมโตวันนาวันโตสัสสินุโมทามานาภิกามุงพิคุนังสมิเตงวะนางอัทปูสาปูเทวาฉลามคีสิขานิวะอริษฐาจะโรชาจาอุมาปุพานิปัสสิโนวะรุนาสัรามาจาราจุตาจารเนชกาสุเรยารุจิระอาคุอาคูวัสวรเนสินทัสเสตเถระสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมโตวันนาวันโตสัสสินุโมทามานาภิกามุงพิคุนังสม cái quá nặng สัมมานามหาสัมมานามนุสัมโนสุตมคิธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาท้าคูขันนโยเทวายจตโรหิตาวาสิโนปัลขามหาปัลขาอาคูเทวายสัสสีโนทัศเสตเตทัสสะธากายาสเพนานตะวันนิโนอิทิมันโตทุติมันโตวันนวันโตสัจิโนมทามานาภิกามุงภิกขุนังสุมิเตงวนังสุกายการุห้าลุนาอาคูเวคานัสซาสหะโอทาตัทยาห้าปามกฆาอาคูเทวายจักานาสัตมาตาห้ารักขจามิสกายจายัสสิโนท่านายังอาคาปจุนโนโยนิสา ภิวสติทัสเสตทัศธากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนมวันโตสัตสินุโมทามานาภิกามุงพิคู่นางสมิเตงม่นางเคมีอตุสิตายามากาจกาจยยสัตสินสัมพีตการามาเสทาสตินามาจะอาสวานิมานราติโนอาขัวท้าคูปภระยิมิตราทัสเสตทัศธากายาสเพนานาตะวันนิโนอิทธิมันโตสุติมันโตวันนมวันโตสัตสินุโมทามานาภิกามุงพิคู่นางสมิเตงว่านาง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันนวายเนะอหันชุ่งเยจันเยธริสาสหะอวุธาชาติมาขีรังโอคาตินนัมนาสวังเถเขิมุคัตตระนาขังจันทวัสิตาติตังสุภัพมาบาลมาโตจัปปุตัยธิมาโตสหัสสนังมาโรติโสจัตโสปาคัสมิเติงวะนังสัทธาสัพมาโมกานามะหะพัมามาปิติจติอุปปโนุชติมโตปิสมากายโยยัสสิโสทัเสถาอิสรากูปเจกวัสวติโนเตสันงจอมัตโตอาหาริโตปริมาริโต

ปัสสกันหาสมาญทียังเอตะคัณธาพันธะถาราเกนฑพันธมาตุวะสมันตาปริวาเดธามาโวมุนจิตาโกจินังอิจิตาธรมาหาเซนกัณฐเสนอาเปสายีปานิณาตระมาหะจัสรังกัตวานาเภระวังยัตถะปุสโกมีโกธนะยันโตสภิจุโกตัดหาโซปิยุทาวติสั่งกุทวสยังวเซนจัสรพังอภินญายาวะกิตวานุจักุมารตัวมันติสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขว เตจะอัตตะปมังกโรนสุตวาโคฏาทัสสนังวีตารเกหิปกามุงเนสังโรมัปปิอินทัยยงสัพเพวิชิตะสังขามาภยติตายัสสะสิโนมทันติสังโคเตหิสาวกาเตสเนสุตาติ